พอ เราได้ประตูนำ 3-0 แล้วเรามาแผ่วคือจริงๆไม่ได้แผ่วหรอกก็คือ คู่ต่อสู้ก็ แก้เกมมาดีนะครับทางนนทบุรีแก้เกมมาดีแล้วเราก็ในเรื่องของความนิ่งมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้โจทย์ตรงนี้ที่อยากควรจะเป็น 4-0 5-0 กลายเป็นต้องมาเป็น 3-2 เนี่ยซึ่งณตรงนี้ก็คือในเรื่องของสมาธิของน้องๆแต่จริงๆแล้วมันก็ ต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันยากทุกเกมนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าระดับมาตรฐานของ T3 เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับอยู่ที่ว่าอย่างที่บอกเรื่องของสมาธิและก็ความนิ่งนะครับแล้วเรื่องของการ control เกมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องกลับไปแก้ไขตรงนี้นะครับซึ่ง อย่างที่เห็นว่า อย่างน้อยเราก็ยังได้ขยับขึ้นไปข้างบนอีกนะฮะแล้วก็ชื่นชมน้องๆนะฮะ ชนะ7นัดรวดนะครับมันก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเป็น อะไรที่มัน เหนือความคาดหมายจริงนะครับต้องขอบคุณ น้องๆทุกคนที่ตั้งใจช่วยกันนะครับซึ่งในเลข2เราก็ต้องมามองโจทย์ว่าเราจะต้องเติมแต่งตรงไหนบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นก็ ชื่นชมน้องๆที่เราสามารถเก็บ3แต้มได้แล้วก็ มีชัยชนะใน7นัดรวดได้ ก็คิดว่า อยากจะได้7 8 9ต่อไปนะครับก็ต้องดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ขอบคุณแฟนบอลที่ยังมาให้กำลังใจกันเหนียวแน่นนะครับขอบคุณมากๆครับอย่าทิ้งพวกเรานะครับสัญญาว่า
วันนี้มากันเต็มเลยเสียงดังมาก
จะทำให้พวกคุณมีความสุข ต่อไปอีกนะครับผมสัญญาครับ